จ้าเด็กๆ วันนี้ของเล่นชิ้นใหม่เรามาแล้วนะ เรามาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง ไอรอนแมนของเรา ดู ว้าว ดูไอรอนแมนของเรา ดูตาเขาสิ เย้ วันนี้ไอรอนแมนของเราจะไปสู้กับตัวอะไร นี่เห็นไหม ไอรอนแมน ดูตัวต่อไปเลยนะ ว้าว พี่ช้างของเรา พี่ช้าง พี่ช้างตัวโต โอ้ โอ้โห ดูนี่สิ ดูช้างตัวโต นี่ปล่อยพี่ช้างไป ปล่อยพี่ช้างไปกับพี่ไอรอนแมน ตัวต่อไป
บัมเบอร์บี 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 มาแล้วจ้า
วันนี้เขาไม่ทำงานเขาเหนื่อย
หุ่นยนต์บอกว่าไม่ไหวแล้วขอพักบ้าง
ขอพักก่อน
นี่เรามาดู
นี่นะ
The Hulk ของเรา
โอ้
Yes นี่เราจะเต้น
พักขอนอนพักก่อนค่อยไม่ไหว่แล้ว
นี Horse
ตัว ต่อไป
Red Horse นี่
มา
นี่ เห็นไหม โอ้ยกบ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 นี่ โอเคเขานอน เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่า
นี่
Red Dogs
เจ้าด็อกของเรา
นี่ห้องห้องห้อง่
นี
ห้อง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  เงี้ย
หยุดแล้ว ตัวต่อไปเลยนะเด็กๆ
โอเค
ดูตัวนี้ของเราบ้าง
Elephant Elephant
นี่ โอ้โห
ว้าว นี่มันช้างตัวใหญ่ใบหูใหญ่มากเลยนี่น้องๆ
โอ้
ดูเจ้างาเดียวนะน้องๆ ตัวนี้มันมีงาเดียวนะคะ ว้าว ไหนวางเขาเล่นกับเพื่อนหน่อย ว้าว โอเคน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย